สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Timeless Love นะคะ วันนี้แม่หมอจะมาเปิดไพ่ Oracle ของคนไทยบ้างนะคะ เป็นไพ่ญาณโลกนะคะ หลายท่านที่เคยดูคลิปหรือแม้กระทั่งไปดูดวงกับใครก็แล้วแต่นะคะ ก็จะมีเสียงลือเสียงเล่าอ้างนะว่าไพ่ญาณโลกเนี่ยเป็นไพ่ที่มีความขลังความแม่นมากๆนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็ลองมาดูกันนะคะ เอาจริงๆแม่หมอก็ ชอบเปิดไพ่สำรับนี้ให้ตัวเองอยู่นะคะ เวลาจะตัดสินใจอะไรสักอย่างหนึ่งนั่นแหละ เยอะด้วยนะคะเห็นไหม อ่ะวันนี้ไพ่บอกอะไร อุ้ยขอโทษค่ะ <coughs> เทวดาชุมนุมปวดศีรษะ ให้ทาน ทุเลา โอเค มีใครที่เปิดคลิปนี้เข้ามาตอนนี้ รักในการสวดมนต์บ้างไหมคะ คือไม่ว่าจะเป็นการสวดมนต์ การกำหนดจิตกำหนดใจนะคะ หรือแม้การนั่งสมาธิก็ตาม คือ ช่วงเวลาที่ทำนะคะ ไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็แล้วแต่ คือการมีสมาธิจดจ่อ หรือการอยู่เฉยๆ โดยที่เราไม่คิดอะไร นะคะ หรือแม้กระทั่งการที่เราแผ่เมตตาส่งความรู้สึกดีให้กับคนอื่น แผ่เมตตาให้กับตัวเอง หรืออะไรประมาณนี้นะคะ การกระทำเหล่านี้ มันจะทำให้คุณเป็นคนที่หนึ่ง พลังงานดีนะคะ มันก็จะส่งคลื่นความดีความสุขไปทั่วถึง ถ้าเรานับถือศาสนาพุทธ เราก็จะมีเวลาเราสวดมนต์นี่นะคะ ก็เหมือนเราได้แผ่เมตตาให้กับตัวเอง แผ่เมตตาให้กับเทวดา แผ่เมตตาให้กับเนี่ยค่ะ สรรพสัตว์ทั้งหลายด้วยนะคะ เนี่ย ทุกอย่างกำลังมาให้ความช่วยเหลือคุณละ แต่ว่า มันก็จะมีบางครั้งที่เราทำอะไรแบบนี้เราจะรู้สึกแปลกๆจะมีอาการประหลาดๆบางคนก็จะว้าวุ่นนะคะมีสมาธิที่ไม่มีสมาธิจริงๆนั่นแหละมีบางอย่างที่มารบกวน หรือแม้กระทั่งในช่วงเวลาที่ผ่านมาอยู่ดีๆก็ รู้สึกปวดหัวโดยที่ คือมีอาการแปลกๆนั่นแหละ วิธีที่ไพ่อยากจะบอกก็คือ ไพ่อยากจะบอกว่าให้คุณรู้จักทำบุญทำทานนะคะจริงๆคุณรู้จักอยู่แล้วล่ะแต่ว่าให้ทำนะคะกับน้องหมาน้องแมวหรือสิ่งมีชีวิตที่เขาต้องการความช่วยเหลือนั่นแหละลองทำบุญนะคะอย่างเราได้เงินมาสักก้อนเนี่ย ทำบุญไปก่อนที่เราจะใช้นะคะเล็กน้อยแค่ไหนใจเราอยากจะให้ ก็ทำไปนะคะบาท2บาททำเท่าที่เราไหวทำเท่าที่เรารู้สึกดีกับตัวเองไม่เดือดร้อนตัวเองทำไปนะคะการให้บุญให้ทานอะไรอย่างเงี้ย ปัญหาต่างๆที่มันรุมเร้าอยู่ณขณะนี้หรือความเครียด อะไรที่มันติดค้างอยู่ในใจเนี่ยมันจะทุเลาเบาบางนะคะ รวมถึงภาระหน้าที่ต่างๆด้วยเพราะว่า อย่างที่บอกนะคะว่า อย่างที่บอกแม่หมอบอกอะไร <laughs> ติดคำนี้นะไม่รู้เป็นอะไรก็คือเวลาเราทำความดีมันก็จะมีบางครั้งที่เรารู้สึกว่ามันเหมือนมีอะไรขัดขวางทำไมมันดูแบบมีอุปสรรค จริงๆแล้ว มันไม่มีอะไรเป็นอุปสรรค นะคะสิ่งที่เป็นอุปสรรคในการทำความดีคือความขี้เกียจของเรานะคะ เราต้องต่อสู้กับมันให้ได้ใครที่อยากจะสวดมนต์เนี่ย ต้องฝืนนะต้องฝืนตัวเองนะคะ ไม่ใช่แค่อยากอย่างเดียวเนาะ <coughs> แม่หมอเข้าใจนะคะบางทีแม่หมอก็เป็นนะ คืออยากสวดมนต์มากอะแต่มันทำไมมันง่วงจังอะไรอย่างเงี้ย คือไม่มีอะไรที่มัน โหดร้ายเท่ากับความขี้เกียจของเรานะคะ มาดูสิ โลก ชอบไพ่ใบนี้มากนะคะ มันเป็นไพ่ของการเดินทางมันเป็นไพ่ของความเป็นอิสระ มีอำนาจในตัวเองเป็นพญาอินทรีนะคะ มองเห็นช่องทาง คือดีมาก โอ้โห ใต้สำรับเป็นธาตุไฟ พญาอินทรีมองเห็นช่องทาง ปรุง รูปงาม โหย แม่หมอให้พวกคุณดู 3-4 ใบตรงนี้นะคะ เอาจริงๆคือเป็นพลังงานที่ดีมากๆนะคือดีแบบดีสุดๆไปเลย คุณจะมีความเจริญก้าวหน้าในทุกๆทางโดยเฉพาะหน้าที่การงาน ในชีวิตนะคะมันจะมีความเป็นอิสระ มองเห็นช่องทางในการทำมาหากิน คุณจะปลดปลงได้ในบางเรื่องนะคะ คุณจะปล่อยวางได้เมื่อไหร่ที่คุณปล่อยวางได้ เมื่อนั้นล่ะค่ะมันก็เหมือนคนที่แบบพอเราวางได้ วางใจได้ปล่อยวางได้เข้าใจ ในชีวิตมากยิ่งขึ้นเข้าใจว่าอ๋อชีวิตมันก็เป็นแบบนี้แหละ นะคะ มันก็เหมือนคนเรามีหน้าทองอะพอเราเข้าใจชีวิตมากขึ้น เราก็จะมีความเป็นอิสระในตัวเองแบบเต็มร้อยนะคะ คือ เราจะไม่ได้สนใจชีวิตของคนอื่นมากมาย มองเห็นช่องทาง ที่จะไปต่อกับชีวิตตัวเองนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้น ทำแบบข้างบนนะคะถ้าใครนั่งสมาธิ ก็จงนั่งต่อไป อย่าได้ขี้เกียจนะคะถ้าเกิดใครสวดมนต์ทำบุญอะไรทำต่อนะคะอย่าเพิ่งย่อท้อ แล้วก็เพราะว่าการที่เราทำแบบนี้ มีจิตที่เป็นกุศลแล้วก็จดจ่อกับตัวเอง เราก็จะไม่รู้เรื่องของคนอื่นเราก็จะปล่อยเราก็จะปลดปล่อยตัวเองจากเรื่องอะไรที่มันเป็นดราม่านะคะแล้วชีวิตเราจะดีงาม แล้ว ใต้สำรับเป็นไพ่ใบนี้ด้วย ธาตุไฟสมบูรณ์นะคะ ใส่พลังให้เต็มที่นะคะ ในเรื่องที่คุณกำลังจะทำณขณะนี้เพื่อให้ชีวิตตัวเองก้าวหน้า โลดแล่นบางท่านเนี่ยตัดสินใจที่จะเดินทางไปต่างประเทศเดินทางไปต่างจังหวัดหรือแม้กระทั่งโยกย้ายนะคะช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่ดีด้วยสำคัญมากๆด้วยที่จะทำให้ชีวิตคุณก้าวไปอีกขั้นหนึ่ง อย่าไปกลัวนะคะกับความเปลี่ยนแปลงยังไงชีวิตเรามันก็ต้องเปลี่ยนแปลงอยู่แล้วแหละเราแค่เดินหน้า ไปต่อทำความฝันของเราให้สำเร็จนะคะ มีความปรารถนายิ่งยวดที่จะทำสิ่งใดให้ลงมือทำสิ่งนั้นอย่างต่อเนื่องนะคะ โอเค ก็จะประมาณนี้นะคะสำหรับไพ่ Oracle ของไทย แม่หมอรู้สึกมีพลังทุกครั้งนะคะที่เปิดไพ่สำรับนี้ แต่เสียงแม่หมอก็คือจะไม่ไหวแค่นั้นเองนะคะ แต่ใจนี่คือแบบ มันมีพลังนะคะ รู้สึกดีใจที่แบบเปิดมาแล้วหยิบได้แต่ไพ่ใบดีๆทั้งนั้นเลย เพราะฉะนั้น แม่หมอมีความรู้สึกว่า คนที่เข้ามาดูคลิปนี้ มีไม่เยอะหรอก เพราะพลังงานที่ดึงดูดมาไม่น่าจะเยอะขนาดนั้นนะคะ แต่มีความมั่นใจว่าทุกคนที่เข้ามาเป็นพลังงานของพวกคุณนะคะ เป็นพลังงานดีๆที่มารวมกันมากจริงๆ เป็นพลังงานของคนที่กำลังทำอะไรดีๆให้กับชีวิตตัวเอง พัฒนาตัวเองไปในทางที่ดีมากๆนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าคิดจะสวดมนต์อย่าขี้เกียจนะคะ ถ้าคิดจะทำสมาธิ อย่าขี้เกียจ อย่าผัดวันประกันพรุ่งนะคะ ให้ทำไปเลย บางทีบางเรื่องเราต้องฝึกฝืนตัวเองบ้างนะคะ เพราะว่ากิเลสที่เราชนะได้ยากที่สุดก็คือกิเลสที่อยู่ในตัวเรานี่แหละ เนาะ เอาชนะให้ได้นะคะแล้วคุณจะผ่านไปได้ทุกอุปสรรค แน่นอน โอเค ขอบคุณมากนะคะที่ติดตามมาจนถึงตอนนี้หวังว่าจะติดตามกันไปเรื่อยๆนะคะ ขอบคุณค่ะ